Jicko มา นั่งสวัสดี คอย สองขาเดินมา เดินมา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 สองขาเดินมาดีมากดีมาลงมาเร็วสองขาสองขาสองขาเร็ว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 มาเดินมาเดินมาเดินมาคอยนั่งหวัดดี คอยดีมากก็มอบ คอย ปัง พลิกไปดีมากนอนพลิกไป ดีมากมอบนอนพลิกดีมากดีมอบ นอน พลิกไปดีมากคอย Jicko หมุน หมุนสีขาหมุนหมุนดีมากดีหมุน หมุนดีมากหมุน หมุน นั่งบัดดีสองขาเร็ว เดินมา เดินมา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 สองขาเดินมาดีมากดีมาลงมา นั่งบัดดี คอย ดีมากสองขาเดิน นั่งบัดดี ดีมากสองขา เดินมาเร็ว หมุน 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 ดีมากนั่ง สวัสดีครับ คอย